Test ครับจับล็อกแล้วก็ลองปล่อย skill ดูครับบึ้ม ดอกละเท่าไหร่ครับสี่หมื่นกว่าครับทุกคนครับสี่หมื่นกว่าทุกคนดู <laughs> หมอบไปแล้วนะครับ กี่คนหนึ่งคนสองคนสามคนนะครับ แล้วก็สี่คนห้าคน ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนหาวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็คือว่าผมนะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งคาถานะฮะที่เป็นคาถาที่โคตรจะ โอ พี สำหรับตอนนี้เลยนะทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าการฟาร์มนะครับ การล่าบอส การลงดันหรือว่าการ พี วี พี เนี่ยคือสามารถใช้ได้หมดเลยนะฮะแต่ว่าในการใช้แต่ละสถานการณ์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะทุกคนครับ คือมันดีมากๆนะครับสำหรับคาถานี้ <laughs> อ่าทุกคนก็อาจจะงงละเฮ้ยพี่ครับคาถาอะไรครับทำไมมัน โอ พี จัง ก็คือว่าคาถานี้เลยนะทุกคนครับนี่มันเป็นคาถาที่ได้จากบอสอีเวนต์นะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็น limited ไหมแต่ผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนรีบไปเก็บ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น limited ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันหาไม่ได้แล้วนะฮะทุกคนครับ แล้วมันเป็นคาถาที่ดีมากๆคาถาหนึ่งเลยนะครับ นี่นั่นก็คือคาถานี้เลย มันเป็นคาถาภูเขาลูกบอล snow แล้วกันนะฮะทุกคนครับ นี่อ่ามันก็จะเป็นคาถาสุดท้ายเลยนะฮะ Winter นะครับ นี่มันจะเป็นแบบว่าภูเขานะครับ แล้วก็จะมีลูกบอลหิมะเนี่ยลงมาจากข้างบนนะครับ ปึ้ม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 โถมใส่ศัตรูนะทุกคน เออ คือฟาร์มดีมาก พี วี พี ก็พอได้ครับ แล้วก็ล่าบอสนี่ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ในการที่เราเอาไปลงดันนะครับ มันก็โอ้โหง่ายมากๆเลยนะทุกคน ถ้ามีคาถานี้นะครับ แล้วก็คาถานี้เนี่ย cooldown แค่ ยี่สิบ วิเองนะทุกคน ไม่ได้นานอะไรมากมายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาถาที่ดีมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะฮะทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนลักษณะของ skill ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ปล่อยใส่ศัตรูปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหม ลูกบอลเนี่ยมันจะโถมลงมานะ ทุกคนเห็น damage หรือเปล่าครับ damage เนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดโหมด damage มันจะขนาดไหนครับทุกคน <laughs> คิดดูเถอะครับ แล้วถ้าสมมุติว่านี่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า น้องคนนี้เนี่ยเขาเล่น mentor เป็นมาดาระนะครับ ทุกคนครับ มาดาระอันนี้น้องเขาเน้นเป็นอ่า damage ก็จะประมาณนี้มาดาระเนี่ยเป็นสาย balance นะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครเล่นเป็นจีโซเนี่ย damage โอ้โห damage น่าจะแบบว่าทะลักเลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมลองเปิดโหมดให้ทุกคนดูนะ ผมจะลองใช้เป็นโหมดของไลคางเงะนะครับ ทุกคน เพราะว่าโหมดของไลคางเงะเนี่ยบวก stat ที่ balance มากๆนะครับ อ่า บวกกับ mentor มาดาระไปอีกนะฮะ ดูนะครับว่า skill นี้เนี่ยจะทำ damage ต่อฮิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ป๊าบเข้าไป นี่ครับทุกคนดูเลย damage อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อฮิตนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน แรงกว่าเซโนอีกนะทุกคนครับ แรงกว่าเซโนอีกนะครับ เออ คือเซโนอ่ะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่ผมเป่าใส่บอสนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณฮิตละ สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น นี่แหละครับทุกคนครับ อันนี้อันนี้จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะปรับเซโนลง แต่ที่รู้ๆเนี่ยดีมากๆครับ คือถ้าใครเล่นเป็นจีโซนะ ผมเดาเลยนะ damage เนี่ยอาจจะทะลุ ห้าหมื่น ไปเลยก็ได้นะครับ คือแบบ <laughs> มันดีมากครับทุกคนดูดิ เนี่ย damage เท่าไหร่โอ้โห มี damage ตอนเริ่มวางด้วยนะครับ สองหมื่น กว่า โอ้โห สุดครับทุกคนครับสำหรับคาถานี้ มาฮะทุกคนครับ ต่อไปเนี่ยเรามาลองดูในการฟาร์ม quest ธรรมดากันบ้างดีกว่านะครับ ว่าในการฟาร์ม quest ธรรมดาเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะ มาครับทุกคนครับ แต่ว่าข้อเสียของคาถานี้นะครับ มันอยู่ตรงที่อ่าถ้าสมมุติว่าข้างบนเนี่ยมีต้นไม้อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเสียเปรียบมากๆ ข้างบนมันมีต้นไม้นะครับ ลูกบอลเนี่ยมันจะลงมาไม่ถึงศัตรูนะทุกคน เราเนี่ยจะต้องแยกมันออกมาก่อนนะครับ นี่ นี่ลากมันออกมาครับทุกคน ป๊าบ แล้วก็ใส่ skill เลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับทุกคนครับ ดู damage นะ แตกไหม เรียบร้อยครับทุกคนครับ คาถาเดียวเท่านั้น มอนแตกหมดเลยนะครับ มันเป็นคาถาที่ โอ พี มากๆทุกคน จริงๆนะ ผม ผมไม่ได้โม้ครับทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบกันละกัน เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ยพี่ครับโม้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอคาถาไหนเลยนะ ที่แบบว่าใส่ทีเดียวเนี่ย มอนตายหมดเลยนะทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่จะเจอแบบว่าสาม skill อย่างน้อยเนี่ยกระบวนท่าที่ผมใช้ในการฟาร์มนะครับสาม skill ถึงจะแตกหมดนะ แต่ว่าไอ้พวกคาถาอื่นๆเนี่ยที่ผมลองใช้มานะครับทุกคนครับ อย่างสมมุติเอาเซโน่ไปเป่าใส่มอนธรรมดาเนี่ย โอ้โห กว่าจะตายแต่ละตัวนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง เผลอๆมันกระจายกันอยู่เนี่ย ไม่มีใครตายเลย <laughs> คือแบบบางทีเป่าโดนตัวเดียวก็ตายตัวเดียวนะครับ แต่อันนี้เนี่ยทุกคนดูนะ สี่ตัวก็ไม่เว้นครับ มาครับ สี่ตัว มายี่ทุกคนดูนะ แตกไหม หมดไหม เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ไหม เรียบร้อยนะครับ ทุกคนครับ โอ้โหคาถามันจะ โอ พี อะไรขนาดนั้นครับ skill เดียวเคลียร์ wave skill เดียวเคลียร์ wave นะครับ โคตรโหดอ่ะทุกคน จริงๆโหดจริงอ่ะเดี๋ยวเอาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยมอนสี่ตัวนะครับ มอนสี่ตัว แต่ละตัวเนี่ยเลือดประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ทุกตัวเลยนะครับ แตกหมดเลยนะสี่ตัว damage โดยรวมของ skill นี้นะครับ ถ้าเป็นแบบยืนกันเยอะๆเนี่ยมันเป็น เอ โอ อี อยู่แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าข้อเสียก็คือบางทีเนี่ยมันเป็นลูกบอลนะ บางทีมันก็ไม่โดนนะครับ บางทีมันก็โดน เลือดโดยรวมเนี่ยทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าหกแสน ประมาณนี้นะครับ สี่ถึงหกแสน แล้ว สี่ถึงหกแสน เนี่ยทุกคนลองคิดดูว่ามันตายทุกตัว damage มันน่าจะทะลุหนึ่งล้านไปแล้วนะครับ จริงๆนะ damage อาจจะทะลุหนึ่งล้านไปแล้วก็ได้นะครับ นี่ครับทุกคน ตอนวางเนี่ยก็มี damage อยู่แล้วนะครับ นี่สังเกตนะครับ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด เคลียร์ไหมครับ เคลียร์อีกแล้วนะฮะทุกคน สามรอบก็เคลียร์ wave หมดเลยนะ คือรับภารกิจมาสามรอบ เคลียร์ wave หมดสามรอบเลยนะครับ ถือว่าผมให้ เอส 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 บวกเลยนะครับ สำหรับคาถานี้ ผมไม่เคยเจอคาถาไหนที่ฟาร์มดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคน ต่อมานะครับทุกคนครับ เราลองเอาคาถานี้เนี่ยมาฟาร์มบอสกันดูบ้างดีกว่า อ่า บอสเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะดีพอๆกับเซโนโดไคหรือเปล่านะครับ ปั๊บเข้าไป รับมาแล้วนะครับ บอสตัวนี้เนี่ยเป็น อ่า ชิซุยนะครับ ชิซุยเนี่ยมันสามารถหลบได้ ก็คือต้องรอตอนที่มันหลบไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือข้อเสียในการตีบอสนะครับ ถ้าเจอบอสที่หลบ skill ได้เนี่ย มันก็จะทำ damage ได้ไม่เต็มที่นะฮะทุกคนครับ มา เราจะรอบอสแบบว่าลงไปนั่งแล้วกันนะทุกคน ทุกคนฮะ คาถานี้นะครับ มันจะมีข้อเสียตอนล่าบอสตัวเล็ก ตัวที่มันเท่ากับเรานะครับ มันจะทำ damage ได้ไม่เยอะ นี่ทุกคนดูนะ มันจะทำ damage ได้ไม่เต็มที่นะครับ เห็นไหม แต่ก็สี่หมื่นกว่าเลยนะ ทุกคนดูครับ โดนไปแค่สอง skill นะ ดูดิ เลือดลดไปเยอะมากเลยนะครับ คาถานี้เนี่ยมันจะมีผลสำหรับบอสตัวใหญ่ๆนะ อย่างเช่นต้นไม้นะครับ ที่เป็นบอสอีเวนต์ แล้วก็ขนมขิงที่เป็นบอสอีเวนต์นะครับ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งโดน damage เยอะนะฮะทุกคน นี่ครับมันกำลังวิ่งมานะ ป๊าบ ทุกคนดูเลือดนะ เฮ้ยมันโดนบ้างหรือเปล่า อ่าโดนนะครับ โดนโดนโดน แต่ว่าต้องเปิดใกล้ๆนะทุกคนผมแนะนำนะครับ อ่า โอเค เราลองไปดูกับบอสตัวใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าคาถานี้เนี่ยมันจะแรงแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะฮะ โอเคฮะทุกคนฮะ คือว่าครั้งนี้เนี่ยเราลองมาล่าบอสตัวใหญ่กันดูบ้างดีกว่านะครับ คือบอสตัวใหญ่นะ อย่างเช่นพวกบอสต้นไม้ที่เป็นบอสอีเวนต์ตัวนี้นะครับ หรือเป็นพวกสัตว์หางนะทุกคน ยิ่งตัวใหญ่เนี่ยยิ่งโดน damage แบบเยอะมากๆครับทุกคนครับนี่สัตว์หางนะครับ คือสัตว์หางอะตัวมันกว้างไง มันจะโดนลูกบอลแบบโอ้โหเต็มๆเลยนะครับ โดนแบบเต็มมากๆ อันนี้เนี่ยต้นไม้มันตัวไม่ใหญ่เท่าสัตว์หางนะครับ มันก็อาจจะโดน damage ได้ไม่ค่อยเยอะ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะทุกคน ถ้ามันเป็นสัตว์หางเนี่ย มันจะรับ damage หนักขนาดไหนครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโหมดก่อนนะทุกคน ผมลืมเปิดโหมดนะครับ ปั๊บ เปิดโหมดเรียบร้อย นี่ครับทุกคนครับ ดูนะบอสต้นไม้ ปั๊บ เอา อันนี้โดน skill ไม่เต็มนะทุกคน อันนี้ขนาดโดน skill ไม่เต็มนะครับ ทุกคนเห็นเลือดไหม เผลอๆนะครับ skill แรงกว่าเซโน่อีกนะ เอาจริงๆนะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะทุกคน เซโน่ตอนนี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลยนะครับ แต่ถามว่าก็ยังเล่นได้อยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วครับ ทุกคนฮะ คือว่าตอนบอสมันนอนเนี่ย มันจะโดน damage ได้ไม่หนักเท่าตอนที่มันวิ่งมารับ skill ของเรานะครับ เห็นไหมอ่ามันโดน damage แค่กระจึงนึงนะครับ แต่ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะทุกคนดูหลอดเลือดมันดิ ปกตินะครับ ตีนานมากๆ อันนี้เนี่ยใส่ skill แค่สอง skill นะครับ ก็ลดไปเยอะแบบมากๆเลยนะ คราวนี้นะครับ เราลองมากดตอนที่มันวิ่งบวก skill ของเราดีกว่า อ่า มันจะโดน damage แบบเต็มมากๆครับทุกคนครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนดูเลือดครับ <laughs> โดนเกือบทุกดอกเลยนะครับ ถ้าเป็นสัตว์หางเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะรับ damage หนักขนาดไหนครับ เพราะสัตว์หางตัวมันใหญ่กว่าไอ้บอสต้นไม้อีกนะ อ่า นี่ครับ ตอนมันหลับเนี่ยผมไม่รู้นะใส่ทันหรือเปล่า นี่ครับทุกคน ตอนมันหลับอ่ะมันโดน damage น้อยครับ นี่ดูดิ อ่า อันนี้มันลุกแล้วนะครับ เห็นไหมโดน damage น้อยมากครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคาถาที่ <laughs> แรงอ่ะ ทุกคนผมบอกเลยว่าแรง ผมลองใช้มาหลายอย่างแล้วนะ ก็ไม่แรงเท่านี้นะครับ ทุกคนครับโอเคทุกคนครับ คราวนี้นะครับ เราไปลองดูในการลงดันกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันจะดีขนาดไหนนะ ผมบอกเลยนะครับ ในการลงดันเนี่ยเผลอๆมีคาถานี้คาถาเดียว ลงดันได้แบบยาวๆ คือยืน wave เลยอ่ะทุกคน ยืนเลนแบบไม่ต้องให้ใครมาช่วยเลยนะครับ บอกตรงๆ มันโหดมากๆเลยนะครับโอเคฮะทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในดันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเราลองมาลงดันกันดูดีกว่า ว่าคาถานี้เนี่ยมันจะเคลียร์ wave ได้ดีขนาดไหนครับทุกคนครับ ผมคิดว่านะคาถานี้เนี่ยยืนเลนคนเดียวก็สบายบือแล้วนะครับ จริงๆนะสบายมากๆ นี่นะครับทุกคนครับมอนเนี่ยมันกำลังโถมมาเลยนะ เราจะลองใส่คาถาดูนะปั๊บนี่ครับเห็นไหมบังทั้งเลนเลยนะครับ ดูทุกคนดูลูกบอลเป็นไงโอ้โห เคลียร์ wave ได้ดีมากๆครับทุกคนครับ ผมบอกเลย คือ ผมขอขนานนามคาถานี้ว่าเป็นคาถาที่โหดที่สุดในเกมก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าประโยชน์มันเยอะมากจริงๆครับทุกคนประโยชน์เยอะมากๆ คือทำได้ทุกอย่างอะเอางี้ดีกว่า <laughs> คือผมขอขนานนามเลยว่าเป็นคาถาที่โหดที่สุดสำหรับในตอนนี้นะ ย้ำนะครับว่าในตอนนี้นะครับทุกคนครับ คือมันครบเครื่องมากอะมีอันนี้อันเดียวเนี่ยไปได้ทั่วเลยนะครับ มาฮะทุกคนฮะมอนกำลังโถมปั๊บอันนี้มอนมันยังน้อยอยู่นะทุกคน ถ้ามอนมันเยอะเงี้ยเนี่ยทุกคนลองคิดดูนะฮะโอ้โห เคลียร์โคตรมันนะครับ มาแบบสิบยี่สิบตัวอย่างเงี้ย เออมันมาก เดี๋ยวรอแบบ wave หลังๆแล้วกันนะทุกคนแบบมาเยอะๆเนี่ยผมจะลองใช้ดูนะครับ อันนี้อ่าสามตัว เดี๋ยวลองสามตัวดูก่อน เฮ้ยมาเยอะละสี่ตัวแล้วครับทุกคนครับสี่ตัวละ นี้ดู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  อ่า คือผมแนะนำนะให้ใช้ตอนที่มันเข้ามาใกล้ที่สุดนะครับ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอ อันนี้ขอ หรือว่าจะรวมมันก่อนก็ได้นะ รวมแบบลากมันรวมรวมกันก่อนนะครับ นี่ทุกคนปึ๊บคาถาเดียวเท่านั้น ป๊าบเข้าไป แตกไหมเคลียร์หมดไหม อ่าก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับทุกคนครับ <laughs> เอาเรื่องมากๆ ผมแนะนำนะครับทุกคนครับคาถานี้เนี่ยตอนมันมาเยอะๆนะครับ มันจะมีประโยชน์ตอน wave หลังๆ ตอน late game เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมาน้อย พอมันมาน้อยเนี่ยมันไม่ค่อยจะโดนลูกบอลนะครับ แต่พอมันมาเยอะๆเนี่ยโอ้โหยังไงก็โดนแน่ๆนะทุกคนครับโอเคฮะทุกคนฮะเราไปลองดูในการ พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับโอเคฮะทุกคนฮะคือว่าในการ พี วี พี เนี่ยนะครับ มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน คือมันใช้ยากครับทุกคน เวลาเราเจอพวก step ดีๆเนี่ยหรือว่าเจอพวก pro player นะครับคาถานี้เนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าถึงตัวเราเร็วมากๆนะทุกคน คือคาถานี้เนี่ยเราต้องเลี้ยงผสานอินไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยต้องจับล็อกศัตรูไว้ให้ได้นะทุกคน damage เนี่ยมันก็ไม่ได้โดนเยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าเอาไว้ พี วี พี ได้ในการ war นะทุกคนย้ำนะครับว่า war แต่ถ้า หนึ่งหนึ่ง เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะอ่าเอาจริงๆนะไม่ค่อยแนะนำเลยถ้า หนึ่งหนึ่ง มาครับทุกคนครับ อันนี้คือการสมมุตินะ สมมุติว่าเราจับล็อกศัตรูได้นะครับ ทุกคนครับปั๊บนี่เลยครับ กดผสานอินไปเลยบึ้ม ทุกคนดู damage damage ดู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 ครับดูครับ <laughs> damage ดอกละสามหมื่นกว่า ทุกคนดู ดู ดูดิ หน้าฉีกเลยนะครับ แต่ละตัวนี่ครับทุกคนมีรอยแผลทุกคนเลยนะครับ เห็นไหม มีรอยแผลทุกคนเลยนะครับ นี่ <laughs> คือแบบมันแรงมากๆนะครับ เท่าไป war เนี่ย มาครับทุกคน เดี๋ยวลองใหม่นะ คราวนี้เนี่ยผมจะลองเปิดโหมดดูนะครับ ป๊าบเปิดโหมดแล้วนะ นี่ครับทุกคน นี่เราลอง test ครับ จับล็อก แล้วก็ลองปล่อย skill ดูครับ บึ้ม ดอกละเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นกว่าครับทุกคนครับ สี่หมื่นกว่าทุกคนดู <laughs> หมอบไปแล้วนะครับ กี่คน หนึ่งคน สองคน สามคนนะครับ แล้วก็สี่คน ห้าคน <laughs> โอ้โห หมอบไปทั้งหมด ห้าหกคนนะครับทุกคน ตรงนี้สี่ หกคนครับ โอ้โห แรงมากครับ คาถาอะไรไม่รู้โคตรแรงทุกคน นี่ดู บึ้ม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  โอ้โห แรงมาก แรงจริงๆครับทุกคนครับ คาถานี้ โอ้โห โอเคครับทุกคนฮะ คราวนี้นะครับ เราลองมา test แบบว่าคนเดียวกันดูบ้างดีกว่านะ สมมุติว่าเราจับล็อกได้นะครับ ปุ๊บ แล้วเรากด skill ใส่เข้าไปเลยทุกคน บึ้ม เป็นไงเอ่ย เป็นไงบ้างเอ่ย สี่หมื่นกว่า <laughs> ทุกคนครับ แตกเหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้ ก็เอาเรื่องกันเนี่ยทุกคนครับ โคตรแรงอ่ะทุกคน คาถานี้โคตรแรง อันนี้ทุกคนครับ อันนี้น้องเขายืนคนเดียวเหมือนกันนะ คนเดียว เราลองจับล็อกดูครับ จับล็อกปุ๊บใช่ไหม ลองใส่คาถาครับ ทุกคน บึ้มเข้าไปครับ เป็นไงบ้างเอ่ย โดนไหม อ่าเจ็บไหมครับอ่าหน้าก็ฉีกเลยนะหน้าฉีกก็เจ็บอยู่นะทุกคนเออมันเป็นคาถาที่ดีมากๆนะครับผมขอขนานนามคาถานี้ว่าเป็นคาถาที่ดีที่สุดในเกมสำหรับตอนนี้นะฮะทุกคนครับโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาเลยไอ้เจ้าพวกเลือนนี่เอาภูเขาน้ำแข็งไปกินโอ้ยทุกคนดูทุกคนดูโอ้โหโอ้โหสลบเหงือกสลบเหงือกเลยแต่อีกแล้วหนึ่งท่านนะครับโอ้โหมันเป็นคาถาที่แรงที่สุดในเกมจริงๆนะทุกคนนี่